สวัสดีค่ะ พบกับปูเป้คิทเช่นนะคะ วันนี้ปูก็อยู่ที่บ้านสวนนะคะ ที่ภูเรือของจังหวัดเลยนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้ บ้านสวนตรงนี้จะอยู่เป็นเนินๆเขาขึ้นมานะคะ ที่ทุกคนมองเห็นอยู่ตรงนั้นเป็นภูเขานะคะ ข้างบนภูเขานั่นแหละค่ะ ที่ชาวบ้านเขาไปหาเห็ดกันบนเขานะคะ เวลาเห็ดออกนะคะ ซึ่งก็นำมาประกอบอาหาร ซึ่งเมนูที่ปูจะทำวันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เกี่ยวกับเห็ดที่มาจากภูเขาบนภูเขาลูกนั้นนะคะ เป็นเห็ดหน้าแดงนะคะ แล้วก็ซึ่งเอาไปนึ่งแล้วนะคะ ปูก็จะทำเป็นเมนูลาบเห็ดนะคะ วันนี้เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศบ้านสวนนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนเนินเขานะคะ กล้องอาจจะสายนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นต้นสนนะคะ ปลูกไว้นานแล้วนะคะที่บ้านค่ะ บรรยากาศที่บ้านสวนนะคะ ซึ่งพ่อกับแม่ก็อยู่ที่นี่นะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูลาบเห็ดกันก่อนนะคะ แล้วปูก็จะพาเดินชมดอกไม้นิดนึงนะคะ มาเริ่มกันเลย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเห็ดนะคะ เป็นเห็ดหน้าแดงที่อยู่บนภูเขาตะกี้ที่ปูให้ดูนะคะ ไปนึ่งแล้วสีมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ แล้วปูก็จะเอามาสับนะคะ ก็ที่เราจะทำลาบจะได้ทานง่ายนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็มีเห็ด เราก็ใส่ลงไปเลย ใส่เห็ดลงไปก่อนเลยนะคะ ค่ะ มีไก่ด้วยนะคะ <laughs> ที่สวนเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ค่ะ เมื่อเห็ดลงไปแล้ว จากนั้นปูจะตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็นข้าวคั่วลงไปเลยนะคะ ข้าวคั่วนี่คั่วเองนะคะ คั่วแล้วก็โขลกเอง ใส่ลงไป หอมมากนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะคะ พริกป่นก็คั่วเองค่ะ คั่วเองโขลกเอง ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ชอบเผ็ดนิดนึง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้เป็นข่านะคะ ใส่ข่าลงไป ข่าสับ แล้วก็มีหอมแดง แล้วก็ผักชีลาวนะคะ อันนี้ใส่ลงไปหมดเลย ซึ่งปูก็ได้เตรียมเครื่องไว้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะคะ มีใบมะกรูด ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ ต่อไปเราก็จะมาคนกันเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เยอะเลยนะคะนึกว่านิดเดียว มีเห็ดอยู่ประมาณ 4-5 ดอกใหญ่ๆนะคะ สับออกมาได้ปูจะใส่เพิ่มเป็นข้าวคั่วเพิ่มไปอีกนะคะปูต้องการความหอมใส่หมดเลย พริกตัวนี้เผ็ดมาก เพราะว่าเป็นพริกที่บ้านทำเอง เผ็ดมากๆเลยนะคะ ใส่ลงไปนิดนึง ตอนนี้เราจะมาใส่มะนาว อ๋อลืมบอกไปว่าสามารถที่จะเพิ่ม น้ำปลาได้นะคะ หรือว่าน้ำปลาร้าได้ถ้าใครชอบตอนนี้ค่ะ แต่ว่าปูใช้เกลือหมักกับเห็ดมาแล้วนะคะ ตอนที่นึ่ง ก็จะรสชาติพอดีแล้วตอนนี้ค่ะ แต่ถ้าคนชอบปลาร้าก็หยดปลาร้าลงไปนิดนึง หยอดปลาร้าลงไปนิดนึง แล้วก็เป็นน้ำปลานะคะ อันนี้ได้แล้วนะคะดูค่ะ ก็จะโรยพริก สดลงไปนิดนึง ค่ะก็จะมา เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็น ลาบเห็ดแบบง่ายๆ แบบที่คลุกง่ายๆเลยนะคะ ลาบเห็ดหน้าแดงบนภูเขานะคะ ตอนนี้ก็เป็นผักที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เก็บไปเมื่อกี้ที่จริงผักกระถินริมรั้วอะไรก็เยอะค่ะ เป็นผักแพรวนะคะ ตอนนี้เป็นผักแพรว แล้วก็ตอนนี้ปูใช้กินถ้ามาทีไรกิน 6-7 ยอดได้นะคะ เขาเรียกว่า ว่านงอกนะคะ หรือว่าว่าน ครอบจักรวาลนะคะ ตอนนี้ดีมาก ดีต่อสุขภาพนะคะเนี่ย ตอนนี้ แล้วก็มีใบยี่หร่านะคะ ใบยี่หร่าเป็นแบบนี้ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นใบยี่หร่า แล้วก็มียอดกระถิน ยอดกระถินเยอะนะคะ แต่ปูเก็บมาแค่นี้ก่อน ใบยี่หร่ายอดกระถิน บ้านงอก แล้วก็ผักแพรวนะคะ ตอนนี้ก่อน ตักกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู ลาบเห็ดค่ะ ลาบเห็ดบนภูเขาลูกนั้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ย น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าปูจะทำคลิปดูชมดอกไม้นะคะชมดอกไม้สักหน่อยนี่มีลูกไก่ด้วย ให้ชมไก่ ดูสิคะ มีไก่ มีลูกไก่ กวนลูกไก่ไปปั๊บเนี่ย ไปไหนละ เดี๋ยวจะจบด้วยดอกเยอเบร่านะคะ ปูชอบเยอเบร่ามากปูชอบดอกเยอเบร่ามากคลั่งเลยนะคะ ชอบนี่ออกดอกตลอด ออกดอกทั้งปี ปลูกไว้เป็นจุดเป็นจุดที่บ้านสวน สวยมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ